ที่ 029423319 กันต่อนะครับนมัสการสวัสดีครับนมัสการสวัสดีครับ อยู่ไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณอะไรเอ่ย
คุณรัชนีค่ะ
คุณพรัชลี คุณรัชนีนะฮะ
รัชนีค่ะไม่มียอยักษ์กลังค่ะ
ครับ อ๋อครับ คุณรัชนีดูรายการดร.ไมล์กี่ครั้งแล้วเอ่ย
โอ้ดูหลายครั้งแล้วค่ะแต่คราวนี้แบบว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นครั้งแรกที่ได้
ครับ วันนี้โทรติดแล้วนะ
<laughs> โทรติดนะคะ
ครับ วันนี้มีอะไรให้ดร.ไมล์รับใช้เอ่ย
เอาก็แบบว่า ให้ด็อกเตอร์ช่วยดูให้อาจารย์ช่วยดูให้หน่อยนะคะว่ารวมๆนะคะอะไรก็ได้
อ๋อรวมๆนะฮะ
เห็นหา
ได้
คือแบบว่า
พอเป็นแนวทางนะ
<laughs> พอโทรติดปุ๊บแล้วนึกไม่ออกว่าจะต้องถามอะไรแต่ก็ดีใจนะคะ
<laughs> ไม่เป็นไร ครับ ยินดีครับ คุณรัชนีวันเดือนปีเกิดครับ
วันที่28พฤษภาค่ะ
28 พฤษภาคม พ.ศ.
01ค่ะ
2501 นะครับ วันจันทร์ถึงอาทิตย์วันอะไรเอ่ย
ค่ะ เป็นวันพุธค่ะ
วันพุธนะฮะ กลางวันหรือกลางคืนครับ
กลางคืนค่ะ
อ๋อจำเวลาได้ไหมเอ่ย
จำไม่ได้ค่ะว่า คงจะแบบ หลังเที่ยงคืนไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อได้ คุณรัชนีตั้งสมาธิดีๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูให้รวมๆนะ
ค่ะ
1 2 3 4 5 สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณรัชนีช่วยผมเลือกไพ่ ซ้ายหรือขวาก็ได้หนึ่งใบ เดี๋ยวดูสแกนดูซิว่าช่วงนี้ชีวิตของคุณรัชนีโดยรวมแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย ซ้ายหรือขวาก็ได้เลือกมาหนึ่งใบนะครับ
ขอใบแรกข้างหน้าของอาจารย์เลยค่ะ
ได้ครับใบที่หนึ่งจากขวามือ1คุณรัชนี ช่วงนี้รักษากายวาจาใจให้
ค่ะ
สงบนิ่ง เพราะจะมีหลายอย่างมารองใจคุณรัชนี
โอ้
มาทำให้อารมณ์คุณเสีย นะ บรรยากาศดีๆคุณกะว่าวันนี้จะต้องทำบรรยากาศดีๆกลับกลายว่าบรรยากาศไม่ดีก็มี
ค่ะ
<laughs> นะ ช่วงนี้จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเจ้ากรรมนายเวรจะมาลองใจคุณทำให้คุณนั้นตะบะแตก
<laughs> ค่ะ
นะ ต้องระวังเลยเพราะว่าคุณจะเห็นดูจากหน้าไพ่แล้วหน้าไพ่เป็นไพ่ของคนที่พยายามที่จะทำอะไรให้มันดีแต่พอมาเจออะไร อะไรที่ทำให้อารมณ์เสียแล้วมันทำให้เสียรังวัดไปอ่ะ
ค่ะ
เสียความตั้งใจไป บางทีหวังดีกับเขาให้ความเห็นไปแต่ความเห็นนั้นกลับมาทิ่มแทงเราซะแล้ว อย่างนี้เป็นต้น นะครับช่วงนี้ให้งดออกความคิดเห็นในสิ่งที่ไม่สำคัญไม่จำเป็นเช่นญาติพี่น้องทะเลาะกันมาขอความคิดเห็นจากเราพยายามหลีกเลี่ยงตรงนี้ นะครับหรือเพื่อนฝูงวงวาน
ค่ะ
พอพูดดีด้วยหน่อยเดี๋ยวยืมตังค์แล้วอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะครับช่วงนี้จะไปขอความช่วยเหลือจากใครนั้นเขาบอกว่า ต้องเพิ่มบารมีเราก่อน การเงินช่วงนี้นะครับ เร็วๆนี้คุณจะมีสถานภาพการเงินที่ดีขึ้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้อะไรคาดหวังอะไรอยู่มันจะไม่ได้อย่างใจสักนิดนึง เสื้อคลุมสีเขียวคือให้คุณ นะครับปฏิบัติด้วยความอดทนอดกลั้น นะครับเช่นช่วงนี้ใช้ธรรมะก็คือขันติเอาไว้ให้ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับอารมณ์ของคุณบางครั้งโชคดีกำลังจะเข้ามาทำให้คุณ เขาก็จะมาแกล้งคุณนะคุณอารมณ์เสียเมื่ออารมณ์เสียบางทีคุณเผลอพูดอะไรที่มันแรงๆไปดวงดีๆก็หายไปเลย สำหรับวันนั้น
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้อยากได้อะไรนั้นนะครับอธิษฐานจิตไว้ห้ามบนช่วงนี้งดบนบานศาลกล่าว
ค่ะ
ให้ใช้คำว่าอธิษฐานจิตขอเอา
ขอเอา
ใช่ครับช่วงนี้สวดมนต์บ้างไหมครับคุณรัชนี
อ๋อสวดทุกวันค่ะสวดเช้าเย็นค่ะ
โอ้ดีมาก ดีมากเลย
ค่ะ
บทไหนที่จะต้องสวดเป็นประจำไม่สวดไม่ได้เลย
คือส่วนมากแล้วจะสวดจาก หนังสือสวดมนต์เล่มเล็กๆของหลวงพ่อจรัญจิตธรรมโมนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะนั่งสมาธิอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณ รัชนีบริกรรมหายใจเข้าว่าอะไรเอ่ย
พุทพุทเข้าโทออกค่ะ
พุทเข้าโทออก
ค่ะแต่ส่วนมากพอเวลาจะพอ
ดีมาก
แต่พอเวลานั่งสมาธิปุ๊บเนี่ยใช่ไหมน้ำตาน้ำหูน้ำตาจะไหลนะคะเพราะ
เขาเรียกว่าความปลื้มปิติมันจะออกมา
ค่ะเพราะว่าแบบว่าจะเป็นคนที่แบบว่าก่อนที่จะนั่งสมาธิเนี่ยก็จะจุดกำยานค่ะเพราะว่าที่บ้านนี้จะมีกำยานของทุกองค์นะคะอย่างสมมติว่า อย่างเมื่อเช้านี้ก็เป็นองค์ของพระแม่สุรัตน์ค่ะแล้วก็เมื่อตอนกลางคืนเวลาสวดก็เป็นองค์พระตรีมูรติค่ะจะเป็น หมายถึงว่าจะเวียนกันไปนะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งอะไรต่ออะไรแบบนี้ค่ะ
ดีมาก ดีมากเลย
แล้วพอทุกครั้งที่นั่งสมาธิเนี่ยพอเริ่มปุ๊บก็หลังจากนั้นก็ได้เรื่องเลยค่ะก็จะน้ำตาไหลแล้วก็จะหาวอะไรแบบนี้ค่ะทุกวัน
นั่นเป็นอาการทางร่างกายที่เราสามารถที่จะสัมผัสได้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
บางท่านไปทำบุญอยู่ที่วัด เชื่อไหมครับว่าขณะที่ทำบุญถวายสังฆทานคนเยอะๆเลย นะครับ ปรากฏว่าพอพระท่านให้ยถาสัพพีจบปุ๊บกรวดน้ำเสร็จ
ค่ะ
บางคนบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงคนจุดประทัดดังข้างๆหู บางคนมีความรู้สึกว่าขนลุกเหมือนกับว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวนั้นท่านลงมาสาธุการ บางคนก็มีความรู้สึกว่าต้องกลืนน้ำลายเหมือนกับหูอื้อ อย่างนี้เป็นต้นคือแต่ละคนอาการจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนั้นสัมผัสแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเวลาที่คุณสวดมนต์ก็ดีนั่งสมาธิก็ดีอาการปลื้มปิติออกมาทางนะครับน้ำหูน้ำตาไหลนั้นถือว่าเป็นอาการที่เป็นคนที่มีพลังจิต คนที่มีพลังจิตเข้มๆนะครับเวลาเอ็กซเรย์อะไรเวลาปัญหาเข้ามาแล้วจะเป็นคนที่มองทะลุ เหมือนมองเข้าไปในป่าเห็นหมดเลยว่าในป่านั้นมีอะไรบ้าง นะครับเพราะนั้นมาถูกทางแล้ว จิตที่ละเอียดจะเป็นจิตที่ทำให้เรานั้นแก้ไขปัญหาได้อย่างดี นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้จะมีคนมาลองใจเยอะก็ต้องฝึกตบะให้ดีนะ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะ
ครับผม
อาจารย์คะ จะขออนุญาตเล่าอะไร
ยินดี
หนึ่งอย่างได้ไหมคะ
ยินดีครับ
เพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่แล้วเนี่ยค่ะก็เข้าไปกรุงเทพแล้วก็แบบว่าพอดูรายการของอาจารย์ใช่ไหมแล้วก็แบบว่า มีคุณคนหนึ่งก็โทรเข้ามาถามอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็แบบว่าแนะนำบอกว่าคุณก็ไปที่พระหลักเมืองแล้วก็ จุดธูป16ดอก อธิษฐานต่อพระสุริยเทพหลังจากนั้นก็อีก16ดอกต่อพระหลักเมืองแล้วก็อธิษฐานท่านอะไรต่ออะไรใช่ไหมคะ
ครับใช่
ถึงแม้ว่าจะเป็นคำแนะนำต่อผู้อื่นแต่ก็นำมาใช้กับตัวเอง
อืม
แล้วก็ได้ผลนะคะ
อ๋อครับ
คือแบบว่าพอหลังจากที่ทำอะไรต่ออะไรเสร็จใช่ไหมคะก็ออกมาจากพระหลักเมือง
ครับ
แล้วก็แบบว่าไปนั่งเสี่ยงเซียมซีนะคะเขย่าเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออก
อืม
ก็พูดกับตัวเองว่า ถ้านั่งเขย่าทั้งวันก็คงไม่หลุดก็เลยแล้วก็หยุดตรงนั้นนะคะแล้วก็ไปอธิษฐานยกพระเสียงทายหลังจากนั้นก็ออกมาแล้วก็ไปที่สวนจตุจักร
อืม ครับ
แล้วพอไปที่สวนจตุจักรไปซื้อของเรียบร้อยพอออกมานึกยังไงก็ไม่ทราบไปหยุดอยู่ที่แม่ค้าเจ้าหนึ่งซึ่งอยู่ที่ถนนนะคะ
ครับ
แล้วก็แบบว่าก็ไปดูดูดูก็ดูอย่างนั้นน่ะแล้วอยู่ๆก็แบบว่าไปเห็นรูปหนึ่งแล้วก็บอกว่าโอเครูปนี้อย่างนี้งี้อะไรต่ออะไรก็คุยกับเขาแล้วก็ต่อรองราคาแล้วเสร็จแล้วโอเคตกลงจะเอาแล้วก็มองดูว่าเอ๊ะนี่เป็นท่านผู้ใดอะไรต่ออะไรพอมองอีกทีทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักไม่ได้อะไรนะคะแต่ปากนี่พูดออกไปเองว่าเอ๊ะนี่พระสุริยเทพเนี่ยก็ยังพูดกับตัวเองว่าปาฏิหาริย์มีจริงนะคะเพราะว่า
เพิ่งไหว้มาแท้ๆใช่ไหมฮะ
เมื่อชั่วโมงที่แล้วไปอธิษฐานจิตจุดธูป16ดอกกลางแจ้งใช่ไหมคะอธิษฐานถึงท่านบอกกล่าวท่านทุกสิ่งทุกอย่างอะไรต่ออะไรพอหลังจากนั้นมาก็มาเจอปาฏิหาริย์มาเจอรูปเป็นภาพสามมิตินะคะก็เลย
ครับ แล้วก็ได้เช่าบูชา
ได้นำมาบูชาที่บ้าน้
โอ เยี่ยมมากเลย
ก็ ค่ะ
ถือว่าเป็นจิตที่ส่งถึงท่านไงฮะอย่างที่ดร.ไมล์บอกว่าคุณมีความสามารถพิเศษคือสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จิตที่ละเอียดจะสามารถสัมผัสได้อย่างใกล้ชิดเลยนะใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับทำให้ชีวิตนั้นมีความรุ่งเรืองนะ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็ถ้าก็ไหนๆก็โทรมาแล้วจะขออนุญาตรบกวนอาจารย์นะคะ
ครับ ครับ
ได้ยินว่าอาจารย์บอกว่าถ้าหากวันไหนจะ มาทำกิจกรรมที่หัวหิน
ครับ
คิดว่า เชิญค่ะ ที่บ้านยินดีต้อนรับเปิดสามารถเปิดบ้านเนี่ยค่ะให้อาจารย์มาใช้ที่บ้านเป็นที่สำหรับแบบว่าทำกิจกรรมได้ค่ะยินดีค่ะ
อ๋อสวดมนต์เยอะๆได้ใช่ไหมฮะคนสวดมนต์อ๋อ
ได้ค่ะเพราะว่า <laughs> เมื่อประมาณสอง3 เดือนที่แล้วที่บ้านก็มีบวงสรวงมหาราชทั้งสี่นะคะ
โอ้ดีมาก
แล้วก็เชิญคนมาหลายคนก็มากันเพราะว่าทีมงานจากกรุงเทพก็มาประมาณ7 คนนะคะแล้วก็
โอ้ยินดีมาก
เพื่อนๆและคนรู้จักก็เชิญมาแล้วก็ คือหมายถึงว่าจะ ที่บ้านก็มีศาลานะคะก็แบบว่าถ้าหากอาจารย์ต้องการจะมาใช้สถานที่บ้านเชิญค่ะ
ยินดีเลยครับคุณรัชนี
ก็ แบบว่าก็อยากจะตั้งชื่อบ้านตัวเองว่าเดิมทีที่บ้านนี่ก็มีชื่ออยู่แล้วนะคะแต่คราวนี้จะแบบว่าจะเพิ่มอีกนะคะเพิ่มเป็นว่าบ้านสวนมหาเทพเพราะว่าที่บ้านต้นไม้เยอะ
อืม
<coughs> คือแบบว่ายังไงอ่ะ ยินดีค่ะถ้าหากต้องถ้าอาจารย์มาหัวหินนะคะ
ยินดี ได้ครับ
ยินดีต้อนรับแล้วก็เปิดบ้านให้ใช้เป็นที่ได้นะคะแบบว่า
ขอบคุณมาก
คนแบบว่าจากชะองชะอำอะไรต่ออะไรก็จะได้มาเฝ้า มาเยี่ยมอาจารย์ได้นะคะ
ถือเป็นอานิสงส์อย่างดีมากเลยนะคุณรัชนีขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
ครับ
<coughs> ไม่ เมื่อกี้ให้เบอร์โทรศัพท์กับน้องเขาไว้แล้วแล้วก็ถ้าเกิด อาจารย์มีอะไรก็ถามน้องเขาได้ค่ะ
ยินดีครับ
คุณรัชนีค่ะชื่อเล่นชื่อแหม่มค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะครับคุณแหม่ม
ค่ะ
ครับ นมัสการ พักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวดร.หมายจะไปรับสายที่ 083-000-0833 เรื่องราวของการบูชาขนมลาดูขนมดวงดีสื่อองค์พระพิฆเนศจุดธูปกำยาน 1,000 ดอกยังไม่เท่าได้มีโอกาสถวายขนมลาดูขนมที่จะโน้มนำ นะครับความสำเร็จจากคุณสู่นะครับจากพระพิฆเนศสู่คุณจากคุณสู่ครอบครัวจากครอบครัวสู่คนรอบข้างคุณด้วยการบูชาขนมที่พระพิฆเนศโปรดปรานที่สุดต้นตำรับ สูตรลับแบบโบราณของฮินดู นะครับนำเข้าสูตรนี้นะครับโดยรายการ As Seen on Tarot TV ของกูรูดร.ไมล์ของแท้ต้องมีสติ๊กเกอร์ทองคำสัญลักษณ์ของ As Seen on Tarot TV เท่านั้นท่านจึงมั่นใจได้ว่าได้ขนมลาดูสดๆต้นตำรับอินเดียแบบโบราณแท้ๆเลยทีเดียวไปบูชานะครับ จัดส่งให้ ฟรี ทั่วประเทศบูชาเพียงแค่กล่องละ348 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็ 083-000-0833 แล้วพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมกลับมาในชั่วโมงที่ 2 ของ As Seen on Tarot TV กับกูรูดร.ไมล์ราชา Tarot มันตราหนึ่งเดียวในประเทศไทยสักครู่เดียวครับ
हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।
ดรจอร์จ หรือคุณจะปฏิเสธความสวย ดรจอร์จเวชสำอางอันดับหนึ่งจากเกาหลี พบกันที่ดรจอร์จ
เรื่องของน้ำแล้วเมื่อเขาดื่มน้ำได้ในปริมาณที่เหมาะสมโดยเฉพาะน้ำนั้นเป็นน้ำที่มีคุณภาพเช่นน้ำแร่บางชนิดหรือน้ำที่มีความเป็นด่างที่สมบูรณ์แบบเนี่ยนะทำให้การขับถ่ายการย่อยหรืออาการที่เขาเคยเป็นเนี่ยหายได้เร็วมาก
นายแพทย์ทั่วๆไปแนะนำให้เราดื่มวันละ8แก้วนะครับนี่คือน้ำมีประโยชน์
ไบโอเซล่าผลิตน้ำด่างต้านอนุมูลอิสระโมเลกุลเล็ก พร้อมแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการไบโอเซล่าผลิตน้ำ